สร้างบุญไว้ที่ใจ พาเราไปในทุกที่ ทรัพย์อื่นถึงมากมีทิ้งทันทีเมื่อเราตาย ทรัพย์อื่นต้องรักษากลัวเข้ามาลักเอาไปมีมากเป็นทุกข์ใจกลัวว่าใครจะแย่งชิง แต่บุญนี่ไม่มีหาย เป็นหรือตายก็อยู่จริงไม่มีการแย่งชิง เพราะความจริงนี่เราจะต้องสร้างเอง บุญจะต้องมีบารมีจะต้องสร้าง ความดีไม่มีซื้อขายอยากได้ต้องทำเอาเอง ความสวยไม่คงที่หรอกนะโยมเนาะ แต่ความดีนี่แหละมันจะคงทน คนเราทำดีดีเนี่ยมันจะติดตัว ทำชั่วชั่วเนี่ยมันจะติดตาม ตายไปแล้วอะไรไปไม่ได้ สิ่งที่จะนำติดตัวไปได้ก็คือบุญกับบาปนั่นเอง เดินทางมาพบปะพูดคุยให้สาระธรรมะแง่คิดเตือนใจ กับบรรดาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลาย ซึ่งตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบสอง เดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เบื้องต้นก็ต้องขอถวายการต้อนรับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูป แล้วก็เจริญพรต้อนรับญาติโยมญาติธรรมทุกท่านทุกคนที่ให้เกียรติเข้ามาสดับรับชมรับฟังธรรม ตั้งใจฟัง ตั้งใจจำ ตั้งใจนำไปปฏิบัติให้ดีโดยเฉพาะสาระธรรมที่จะนำมาพูดนี้พระอาจารย์จะได้พูดเกี่ยวกับกรรมลิขิตนะโยมนะ ให้มันต่อเนื่องจาก สองสาม วันที่พระอาจารย์พูดปูพื้นมาเกี่ยวกับเรื่องกรรม เกี่ยวกับเรื่องการแก้กรรมนะโยมเนาะ ฉะนั้นสาระธรรมที่พระอาจารย์จะนำมาพูดก็เลยอยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องกรรมลิขิตนี่แหละโยม ชีวิตคนเราเกิดมาแตกต่างกันนั้นไม่ได้เป็นเพราะว่าพระพรหมลิขิต ไม่ได้เป็นเพราะอำนาจของพระผู้เป็นเจ้า ไม่ได้เป็นเพราะการโคจรของดวงจันทร์ดวงดาว นะ ไม่ได้เป็นเพราะกลางวันหรือกลางคืน แต่ที่คนเราเกิดมาแตกต่างกันนั้น มันเป็นกรรมนี่แหละเป็นตัวลิขิต กรรมลิขิตชีวิตเป็นเช่นดังฝัน เอาอะไรเที่ยงแท้แต่ละวัน ล้วนแปรผันหมุนเวียนแปรเปลี่ยนไป เหตุใดที่มีเสื้อผ้าแพรวพรรณอันงดงามใส่มากมายก็เพราะชาติก่อนเราเคยถวายจีวรแด่พระสงฆ์ เหตุใดชาตินี้เรามีอาหารดีรับประทานอยู่เสมอ ก็เพราะชาติที่แล้วเนี่ยเราเคยทำทานให้อาหารแก่คนยากจน นะ เหตุใดชาตินี้ เราอดอยากยากจนไม่มีเสื้อผ้าสวมใส่ ก็เพราะชาติที่แล้วเราตระหนี่ทีเหนียว ไม่ยอมทำทานกับคนจนในชาติก่อน เหตุใดที่เรามีบ้านเรือนใหญ่โต ก็เพราะเราเคยถวายข้าวสารเข้าวัดในชาติก่อน เหตุใดชาตินี้เรามีความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็มีความสุขมาก ก็เพราะเราเคยถวายเงินสร้างวัดในชาติก่อน เหตุใดชาตินี้เราจึงเป็นคนสวยคนหล่อ ก็เพราะว่าเราเคยถวายดอกไม้สดบูชาพระด้วยความเคารพนะในชาติก่อน เหตุใดชาตินี้เราเป็นคนฉลาดปราดเปรื่องปัญญาดีก็เพราะเราเคยเป็นชาวพุทธ แล้วก็งดเว้นจากการกินเนื้อสัตว์ในชาติก่อน เหตุใดชาตินี้เราจึงเป็นที่รักของทุกๆคนแล้วก็มีเพื่อนมากมายก็เพราะ เราเคยสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับทุกคนในชาติก่อน เหตุใดชาตินี้เรามีพ่อมีแม่อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันก็เพราะว่าเราเคารพและให้ความช่วยเหลือไม่ดูแลไม่ดูแคไม่ดูแคลนคนไร้ญาตินะในชาติก่อน เหตุใดชาตินี้เราจึงเป็นเด็กกำพร้าก็เพราะเรายิงนกตกปลาแล้วก็พราก ชีวิตสัตว์ในชาติก่อนเหตุไงทำไมชาตินี้ถึงอายุยืนแข็งแรงก็เพราะเราเคยปล่อยนกปล่อยปลา หรือว่าให้สิ่งมีชีวิตเป็นทานนะฮะหรือรักษาศีลดีนะ เหตุใดที่ชาตินี้เราอายุสั้นก็ว่าชาติก่อนเราเคยฆ่าสัตว์มากมายนั่นเองฉะนั้นโยมคนเราเกิดมาแตกต่างกันนั้นเป็นเพราะว่า กรรมลิขิตชีวิตเป็นเช่นดังฝัน เอาอะไรท่วงเที่ยงเที่ยงแท้แต่ละวันล้วนแปรผันหมุนเวียนแปรเปลี่ยนไปฉะนั้นกรรมนี่แหละมันเป็นตัวลิขิตที่ทำให้คนเราเกิดมาต่างกัน ฉะนั้นตั้งใจฟังตั้งใจจำตั้งใจนำไปปฏิบัตินะโยมนะพระพุทธเจ้าท่านทานนี่ทำให้รวยคนเราเกิดมารวยจนต่างกันนี่เป็นเพราะว่าให้ทานมาไม่เท่ากัน ศีลทำให้สวยทำให้หล่อคนเราเกิดมาสวยหล่อต่างกันก็เป็นเพราะรักษาศีลมาไม่เท่ากัน ภาวนาทำให้ฉลาดทำให้เจริญคนเราเกิดมาฉลาดเจริญแตกต่างกันนั่นก็เป็นเพราะปฏิบัติธรรมมาไม่เหมือนกัน ดังนั้นคนเราเกิดมาแตกต่างกันนั้นเป็นเพราะว่ากรรมเป็นตัวลิขิตนะ ที่พระอาจารย์พูดไว้ตั้งแต่เบื้องต้นว่าเอ๊ะเหตุใดเรามีเสื้อผ้าแพรวพรรณอันงดงามสวมใส่มากมาย เพราะว่าชาติที่แล้วเราเคยถวายจีวรแด่พระสงฆ์ นะฮะ เหมือนอาตมาภาพว่าทำไมได้ใส่จีวรดีมากเลยมีจีวรใหม่ได้ใส่แม่แม่ ท่านถวายแล้วก็มีแม่แม่สวิงได้ทอ จีวรให้ใส่ <laughs> ก็เพราะชาติที่แล้วเคยถวายจีวรแด่พระสงฆ์ เหตุใดชาตินี้เรามีอาหารดีรับประทานอยู่ นะก็เพราะว่าชาติก่อนเราให้ทานกับคนยากจนนะเหตุใดชาตินี้เราอดอยากยากจนก็ว่าชาติที่แล้วเราเป็นคนตนีทีเหนียวไม่ยอมให้ทานกับคนจน นะเหตุใดชาตินี้เรามีบ้านเรือนใหญ่โตก็เพราะว่าเราเคยถวายข้าวสารเข้าวัด ในชาติก่อน เหตุใดชาตินี้เรามีความเจริญรุ่งเรืองมีความสุขมากก็เพราะเราเคยถวายเงินสร้างวัดในชาติก่อน เหตุใดชาตินี้ เราเป็นคนสวยคนหล่อก็เพราะชาติที่แล้วเรารักษาศีลดีแล้วก็เคยถวายดอกไม้ สดบูชาพระด้วยความเคารพในชาติก่อน เหตุใดชาตินี้เราเป็นคนฉลาดปราดเปรื่องปัญญาดีก็เพราะเราเป็นชาวพุทธแล้วก็งดเว้นจากการกิน เนื้อสัตว์นะฮะ เหตุใดเราเป็นที่รักของทุกๆคนแล้วก็มีเพื่อนมากมายก็เพราะว่าเราสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดี กับทุกคนในชาติก่อน เหตุใดพ่อแม่อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาก็เพราะชาติก่อนเราให้ความช่วยเหลือไม่ดูแคลนคนยากไร้ แต่ถ้าเหตุใดเหตุใดที่ทำให้เรากำพร้าก็เพราะว่าเคยยิงนกตกปลาแล้วก็พรากชีวิตสัตว์ นั่นเองฉะนั้นคนเราเกิดมาแตกต่างกันนี่เป็นเพราะว่ากรรมลิขิตนะโยมนะ มีภาษิตบาลีบทหนึ่งท่าน ตรัสเอาไว้ว่ากัมมุนาวัตตีโลโก นะแปลเป็นภาษาไทยก็คือสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม นะ โดยเฉพาะพระพุทธเจ้านี่เป็นผู้ที่บำเพ็ญบารมีมาหลายภพหลายชาติ ในที่สุดบารมีทั้งหลายที่พระองค์ได้บำเพ็ญมาก็ไม่สูญเปล่า เมื่อพระองค์ทรงได้บรรลุถึงธรรมอันสูงสุดนั่นก็คือทรงตรัสรู้ ตรัสรู้ความจริงของโลกทั้งทั้งหมดได้เรียกว่าอริยสัจนะด้วยลำพังพระองค์เองก็ทำให้พระองค์เนี่ยประกาศก้องต่อชาวโลกทั้งมวลว่าพระองค์เนี่ยได้ตรัสรู้แล้ว ในบรรดาความจริงที่พระองค์ทรงตรัสรู้นั้นโยมมีเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งรวมอยู่นั่นด้วยนั่นก็คือเรื่องกรรม นะเรื่องกรรมนี่เองโยมที่พระองค์ตรัสว่าเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิต ของแต่ละคนว่าจะเป็นไปเช่นใดนะล้วนขึ้นอยู่กับกรรมที่ตนเองเป็นผู้สร้างขึ้นมาทั้งนั้น มีคำมีคนจำนวนมากโยมที่ไม่รู้ความจริงข้อนี้นะฮะ ก็ได้แต่บ่นกับตัวเองเป็นทำนองตำหนิวาสนาของตัวเองว่า นะฮะ ทำไมคนอื่นจึงร่ำรวยนะมีชีวิตอยู่อย่างสุขสบายช่างไม่ยุติธรรมเลย แล้วก็มีคำถามว่าเอ๊ะทำไมทำไมอีกหลายๆอย่าง โยมความแตกต่างเช่นนี้โยมผู้ที่ไม่เข้าใจความจริงนี่ก็ได้แต่โทษผู้อื่นนะ รวมทั้งโทษเทพเจ้าที่มองไม่เห็นด้วยนะฮะว่าเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของตัวเองให้เป็นไปเช่นนั้น แต่เรื่องนี้โยม นะฮะ พระพุทธเจ้าทรงชี้ว่าความแตกต่างกันทางฐานะของแต่ละคนนั้นเป็นเพราะเราแต่ละคนนั่นเองเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของตัวเราเอง ใครจะรวยหรือใครจะจนก็เพราะผลกรรมของตนเองทั้งสิ้นเป็นผู้กำหนดแล้วก็ตัดสินให้เป็นเช่นนั้น โยมในหลายศาสนาและหลายลัทธิที่ไม่เข้าใจความจริงของข้อนี้ ก็ได้พากันอ้างว่าเออพระผู้เป็นเจ้าของตนเองนั้น เป็นผู้สร้างมนุษย์แล้วก็สร้างโลก ขึ้นมาที่อาตมาภาพเคยพูดเอาไว้เมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องกำเนิดโลกกำเนิดมนุษย์โยม ศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามเขามีความเชื่อว่าอ่านี่เป็นคนสร้างโลก นะฮะ ทีนี้โยมแต่เมื่อถูกถามว่าเอ๊ะทำไมพระผู้เป็นเจ้าจึงได้สร้างมนุษย์ให้มามีความแตกต่างกัน บ้างก็รวยบ้างก็จนนะฮะ จนแทบไม่มีข้าวกินแถมยังเป็นโรคอย่างหนักต้องทนทุกข์ทรมานจน ขาดใจตายไปอย่างอนาถาก็มี เมื่อเจอคำถามเช่นนี้แล้วก็หาคำตอบที่ทำให้ ผู้ถามกระจ่างไม่ได้นักศาสนาเหล่านั้นจึงได้แต่พูดบ่ายเบี่ยงไปว่าเอ๊ะแล้วแต่พระประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้า พระองค์คงจะมีเหตุผลของพระองค์ว่าอย่างนั้นจึงทรงสร้างมาแบบนี้อะไรนะทำนองนี้โยม แม้จะตอบแบบแก้เกี้ยวไปอย่างไรก็ไม่อาจทำให้ยุติ คำถามเช่นนี้ได้ นะฮะ ญาติโยมสาธุชนสำหรับปัญหาข้อนี้โยมพระพุทธเจ้านี่ได้ให้คำตอบไว้แจ่มแจ้งมากนะชนิดที่คนถามไม่ต้องถามต่อไปได้อีกเลยนั่นก็คือเป็นเพราะการกระทำของตัวเราเอง จึงทำให้เรามีสภาพเช่นนี้ ดังนั้นโยมอยากจะให้โยมเข้าใจว่าเราเป็นผู้พิพากษาชีวิตเราเองนะ นะฮะ เราทำเหตุชาตินี้ไว้ยังไงชาติหน้าเราก็จะต้องได้รับเหตุอย่างนั้น นะฮะ พระองค์ทรงเป็นมนุษย์ธรรมดาเหมือนกับพวกเราทุกคนในเวลานี้เอง แต่พระองค์ก็ทรงเป็นผู้ที่ได้ทำการ อธิษฐานบารมีมาหลายภพหลายชาติเพื่อที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าจนกระทั่งมาถึงเมื่อสมัย สองพันหกร้อย กว่าปีที่ที่ผ่านมานี่เองโยมบารมีของพระองค์ก็เต็มเปี่ยมแล้วพระองค์จึงได้กลายมาเป็นผู้ที่มีปัญญาล้ำเลิศ นะฮะสามารถที่จะปฏิบัติตนและจนกระทั่งค้นพบความจริงของโลกทั้ง ทั้งหมด นะฮะดังนั้นโยมพระองค์จึงขนานพระ นามของพระองค์เองใหม่ว่าพุทธะ แปลว่าผู้ตรัสรู้แล้ว หรือผู้รู้ความจริงของโลกแล้วด้วยลำพังบารมีของพระองค์เอง พระองค์ก็ได้ค้นพบความจริงทุกอย่างเท่าที่พระองค์ต้องการจะ อยากจะทราบนะโยมนะ โดยเฉพาะในจำนวนความรู้ทั้งมวลนั้นมีปัญญาอย่างหนึ่งที่พระองค์ทรงทราบถึงวงจรกำเนิดของสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย ปัญญานี้เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทนะหรือปฏิกิริยาห่วงโซ่แห่งชีวิต ในวงจรปฏิกิริยาห่วงโซ่แห่งชีวิตนั้นโยม พระองค์นี่ทรงทราบถึงปัจจัยสำคัญ ที่ผลักดันให้ชีวิตมีความแตกต่างกันไปแต่ละชีวิต ปัจจัยสำคัญนั้นเรียกว่าสังขารนะฮะสังขารนี่แปลว่าผู้สั่งการหรือผู้สร้างสรรค์หรือผู้กำหนดการให้ชีวิตเป็นไปตามนั้น สังขารหรือผู้สั่งการนิยมเป็นเสมือนผู้ให้เป็นเสมือนผู้พิพากษาชีวิตว่าจะให้ชีวิตเป็นไปอย่างไรนะฮะ การที่เราเห็นว่าเอ๊ะคนบางคนร่ำรวยนั้น ก็เพราะสังขารของเขาเองเป็นผู้กำหนดนะโยมนะ ทีนี้เหมือนกันการที่คนบางคนเป็นคนยากจนนั้นก็เพราะสังขาร ของเขาเป็นผู้กำหนดให้เป็นไปเช่นนั้น นอกจากนี้โยมแม้การเกิดเป็นมนุษย์ก็เพราะสังขารการเกิดในนรกเนี่ยก็เพราะสังขาร นะ เป็นตัวกำหนด เหมือนกัน สังขารหรือผู้สั่งการนี้โยมเรียกสั้นๆว่ากรรมนั่นแหละ นะ พระพุทธองค์ทรงแยกสังขารหรือกรรมนี้ออกเป็นสามชนิดนะโยมนะ แต่ละชนิดก็มีผลในการกำหนดชะตาชีวิตที่แตกต่างกันไปโดยเฉพาะหนึ่งปุญญาภิสังขาร หมายถึงกรรมที่เป็นบุญโยมสังขารหรือกรรมชนิดนี้นี่มีผลในการกำหนดชะตาชีวิตให้เป็นไปในทางที่ดีมีคุณต่อผู้ทำ นะฮะ กรรมที่เป็นบุญนี้โยมได้แก่การทำบุญตักบาตรให้พระสงฆ์ในตอนเช้า การช่วยเหลือบริจาคสิ่งของให้กับคนยากไร้หรือประสบภัยต่างๆ การบริจาคทรัพย์สร้างศา ศาลาการประเรียนสร้างโบสถ์วิหารสร้างศาสนสถานหรือสร้าง สาธารณกุศล หรือการทำบุญทอดผ้าป่าทอดกฐินหรือแม้กระทั่งการสมาทานรักษาศีลการฟังธรรมอย่างนี้เป็นต้น นะ บุญเหล่านี้จัดว่าเป็นกรรมฝ่ายดีนะ ผู้ใดมีกรรมฝ่ายนี้มากๆโยม ผลกรรมจะเป็นผู้กำหนดสั่งการให้ไปปฏิสนธิวิญญาณของผู้นั้นไปเกิดเป็นมนุษย์ก็ได้หรือไปเกิดเป็นเทวดาในสวรรค์ก็ได้ นะนอกจากนั้นแล้วโยมผลกรรมยังตามอุปถัมภ์ทำให้เป็นผู้ที่มีฐานะร่ำรวย มีเกียรติยศมีชื่อเสียงมีชีวิตอยู่อย่างสุขสบาย ได้อีกด้วย ถึงแม้ว่าบางคนนี่โยมอาจจะนึกค้านในใจว่าเออข้าพเจ้ามีบุญจริงจึงได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วทำไมชีวิตของข้าพเจ้าจึง ลุ่มรุ่มดอนดอนชักหน้าไม่ถึงหลังมีหนี้สินลุงลัง หาเช้ากินค่ำบางวันได้บางวันก็อดมันเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะอะไรโยมเหตุที่เป็นเช่นนั้นก็ตอบแล้วเป็นเพราะว่ากรรมของเราเองนั่นแหละ เป็นตัวกำหนด กรรมที่ว่านี้มีทั้งกรรมตั้งแต่ในอดีตชาติแล้วก็กรรมในปัจจุบันชาตินะโยมนะ ที่มันกำหนดให้เราต้องประสบพบเจอแบบนั้น กรรมในอดีตชาติก็คือโยมทำทานมาน้อย ช่วยเหลือผู้อื่นมาน้อยแต่มีความตระหนี่ในใจมากนี่ผลกรรมจึงทำให้เรานี่ขาดแคลนทุนทรัพย์ในภพนี้ ถึงแม้ว่าจะได้เกิดเป็นมนุษย์เพราะบุญดีก็ตาม นะฟังดีๆได้อย่าประมาทจะได้มีโอกาสก็ทำบุญเข้าไว้ ไม่จำเป็นต้องมาทำที่วัดป่าธรรมวงศ์หรอกโยมไปทำที่ไหนก็ได้ที่โยมทำแล้วสบายใจ นะฮะ และกรรมอีกอย่างหนึ่งคือกรรมในชาติปัจจุบันโยม เป็นเพราะว่าโยมเนี่ยไม่รู้จักหลักธรรมที่จะทำให้เกิดทรัพย์ และเราเองก็ทำกรรมประเภทอบายมุขคือชอบคือทางแห่งความชิบหายให้แก่ตัวเองเช่นชอบใช้จ่ายเกินตัว นะชอบท่องราตรีชอบเที่ยวผู้หญิงชอบดื่มสิ่งมึนเมาชอบเล่นการพนัน ชอบเป็นคนเกียจคร้านไม่ขยันและเป็นคนไม่ฉลาด มีปัญญาน้อยโยมอาการเหล่านี้ล้วนเป็นกรรมในปัจจุบันที่มีผลทำให้ ทรัพย์ที่มีอยู่ค่อยๆรั่วไหลไปหมด และทรัพย์ใหม่ๆก็ไม่งอกเงยขึ้นมานะฮะเพราะความเกียจ ขี้เกียจแล้วก็ความไม่ฉลาดของตนเองดังนั้นโยมการเป็นผู้ที่มีชีวิต ลุ่มลุ่มดอนดอนชักหน้าไม่ถึงหลังก็ขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับกรรมของตนเองเป็นผู้กำหนดนะโยมนะ ดังนั้นความจริงนั้นโยมถ้าอยากจะเป็นคนร่ำรวยนี่พระพุทธเจ้าท่านก็สอนเรื่องนี้ไว้ในสันตุถีปรมังทนัง นั่นก็หมายความว่าการที่จะเป็นผู้มีทรัพย์จำนวนมากนั้นจะต้องปฏิบัติตามหลักสันตุถีสามอย่างก็คือหนึ่งละมีความภาคภูมิใจกับทรัพย์สมบัติของตนเอง ถึงแม้จะดูด้อยค่ากว่าคนอื่นก็จงภูมิใจว่านี่เป็นสมบัติอันทรงคุณค่าของเราเอง สองก็มีความภาคภูมิใจกับกำลังความสามารถของตัวเองที่หาทรัพย์นั้นมาได้นะเมื่อเรามีกำลังแค่นี้ นะได้มาเท่านี้ก็จงภูมิใจกับผลที่ได้ นะฮะและสามโยมก็ต้องรู้จักการใช้จ่ายให้พอเหมาะกับชีวิตของตนเองคือรายรับจะต้องมากกว่ารายจ่าย และรายจ่ายจะต้องน้อยกว่ารายรับ เสมอนั่นเองถ้าต้องการรายได้เพิ่มมากขึ้นอีกพระพุทธเจ้าก็ทรงแนะนำให้เพิ่มที่กำลังความสามารถและความฉลาดเป็นตัวเสริมเข้าไปด้วย ถ้าทำได้เช่นนี้โยมพระพุทธเจ้าทรงการันตีว่า โยมจะเป็นเศรษฐีได้ในชาตินี้เลยไม่ต้องรอถึงชาติหน้านะโยมนะ บางคนรอชาติหน้าตอนบ่ายๆว่าอย่างนั้น <laughs> นะฮะ ฉะนั้นการที่เราชักหน้าไม่ถึงหลังทุกวันนี้เป็นเพราะการใช้จ่ายไม่สมกับฐานะของตนเอง รายรับน้อยกว่ารายจ่ายยิ่งมีชีวิตอยู่นานวันเท่าไหร่โยมก็เป็นหนี้มากขึ้นเท่านั้นนี่คือกรรมที่เป็นบุญนะโยมนะที่เป็นตัวกำหนด ชีวิตของแต่ละแต่ละคน นะฮะ ฉะนั้นถ้าเราอยากเกิดดีมีสุขอยากร่ำรวยก็ให้ทำตามที่พระอาจารย์ว่านั่นแหละทำบุญนะพระพุทธเจ้าท่านการันตีไว้ละทานเนี่ยทำให้รวย ศีลทำให้สวยภาวนาทำให้ฉลาดทำให้เจริญ นะฮะ อ่ะทีนี้สองกรรมหรือสังขารชนิดที่สองเรียกว่าอปุญญาภิสังขาร หมายถึงกรรมที่เป็นบาป โยมกรรมชนิดนี้ก็ได้แก่การลักขโมยการทำร้ายร่างกายผู้อื่น หรือฆ่าเอาชีวิตให้ตายนะการฆ่าสัตว์การเบียดเบียนรังแกให้ได้รับความเดือดร้อนการหลอกลวงต้มตุ๋นการล่วงละเมิดสามีภรรยาของคนอื่นอย่างนี้เป็นต้นกรรมประเภทนี้โยมเป็นการเบียดเบียนผู้อื่นหรือทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ผลกรรมชนิดนี้โยมมีผลทำให้ตนเดือดร้อนเช่นกัน คือกรรมจะเป็นผู้ผลักดันให้ปฏิสนธิวิญญาณไปเกิดในภพภูมิที่มีการเบียดเบียนกัน นั่นก็คือนรกบ้าง เป็นเปรตบ้างแหละ เป็นอสุรกายบ้าง หรือให้ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานที่ต้องเสวยกรรมชั่วประเภทเดียวกัน คือถูกเบียดเบียนเหมือนกัน ยิ่งถ้ามีกรรมชั่วมากโยม กรรมยิ่งจะตามอุปถัมภ์ทำให้เดือดร้อนหนักขึ้นไปอีก นะเช่นเป็นสัตว์ก็พิกลพิการอย่างนี้ เป็นสัตว์ยังลำบากและยิ่งมาพิกลพิการอีก จนกระทั่งออกหากินไม่ได้ ต้องอดอาหารตายไปอย่างทุกขเวทนาก็มี นะโยมในกรรมประเภทนี้นี่ บางคนอาจจะนึกค้านขึ้นมาในใจอีกว่า เออ ถ้ากรรมชั่วให้ผลแต่ชั่วเสมอไป แล้วทำไมสัตว์บางตัวเนี่ยจึงได้รับการเลี้ยงดูเป็นอย่างดี เช่นสุนัขบางตัวมีชีวิตสุขสบายกว่ามนุษย์อีกหลายๆคน วัวบางตัวนี่ ม้าบางตัว ช้างบางเชือกก็มีชีวิตอยู่อย่างสุขสบาย ไม่เห็นจะมีความเดือดร้อนเลย โยมในเรื่องนี้โยมพระพุทธเจ้าทรงได้อธิบายไว้ว่า การที่สุนัขบางตัวนี่ได้รับการเลี้ยงดูเป็นอย่างดี ได้นอนห้องแอร์หรือได้รับการพยาบาลอย่างดีนั้น ก็เพราะบุญกุศลแต่ในอดีตนี่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูไว้ พระองค์ได้ตรัสเล่าถึงเรื่องผลกรรมของเรื่องนี้ไว้ว่า ฟังดีๆนะโยมนะ คนบางคนที่ทำชั่วทุจริตเบียดเบียนคนอื่นเพื่อให้ตนเองได้ทรัพย์มา และเมื่อได้ทรัพย์มาแล้วก็เกรงกลัวต่อบาป จึงได้นำเอาทรัพย์นั้นไปทำบุญบ้าง ช่วยเหลือผู้อื่นบ้าง ผลกรรมจากที่ทำทุจริตโยมได้ผลักดันให้เขามาเกิดเป็นสุนัขหรือแมว แต่ผลบุญที่เขาเอาทรัพย์นั้นไปทำบุญ ก็ได้ออกดอกออกผลทำให้สุนัขตัวนั้นได้รับการเลี้ยงดูเป็นอย่างดี สัตว์อื่นๆ เช่นวัวควายช้างม้าปลาหรือแม้กระต่ายอย่างนี้เป็นต้นก็เกิดจากกรรมในลักษณะเช่นนี้แหละโยม ฉะนั้นให้เข้าใจอย่างนี้นะโยมนะ เข้าใจอย่างนี้นะ นี่คือคำตอบว่าทำไมสัตว์บางตัวจึงได้รับการเลี้ยงดูเป็นอย่างดี นี่แสดงให้เห็นว่ากรรมที่เราทำไว้แต่ละอย่าง นั่นเองคือผู้ที่จะสั่งการให้ชีวิตของเราเป็นไปเช่นไร ถ้าเราต้องการชีวิตที่ดีนะปราศจากการเบียดเบียนก็ไม่พึงทำการเบียดเบียนผู้อื่น นี่คือทางออกของชีวิตที่ดี นะฮะ ทีนี้ประการที่สามก็คือกรรมหรือสังขารชนิดที่สามเรียกว่าอเนชชาภิสังขาร หมายถึงอะไรโยมการฝึกสมาธิ การฝึกสมาธินี่เป็นกรรมชนิดหนึ่ง แต่มีความแตกต่างจากบุญกุศล เช่นการให้ทานและการรักษาศีล กรรมที่เกิดจากสมาธินี้โยมท่านนับเอาตั้งแต่จิตเป็นสมาธิ ถึงฌานหนึ่งฌานสองฌานสามเรื่อยไปจนถึงฌานแปด จิตที่มีฌานสมาธิเหล่านั้นโยมจะเป็นเหมือนน้ำอมฤตที่จะมาชำระล้างกิเลสในใจของผู้นั้นให้เบาบางลง ซึ่งถ้ากิเลสลดน้อยลงไปมากก็อาจจะกลายเป็นผู้บริสุทธิ์บรรลุธรรม ถึงการเป็นพระอรหันต์ได้เลย ยกตัวอย่าง องคุลิมานฆ่าคนมา นะมากมายแต่ทำไมถึงได้บรรลุธรรมแล้วก็เข้าสู่นิพพานไม่ต้อง ไม่ต้อง เวียนว่ายตายเกิดชดใช้กรรมก็เพราะว่า เขาทำสมาธิได้นั่นเองโยมนะฮะ แต่ถ้า สมาธิล้างกิเลสไม่มากพอโยมด้วยอำนาจของฌานสมาธินี้ก็จะสั่งเป็นผู้สั่งการให้ปฏิสนธิวิญญาณของผู้นั้นไปเกิดณพรหมโลกสิบหกชั้นชั้นใดชั้นหนึ่งตามอำนาจของฌานสมาธิ และถ้าสมมติเอ๊ะก่อนตายเขาได้ยินธรรมของพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับเรื่องขันธ์ห้ามาบ้างเนี่ย นะเรื่องปฏิจจสมุปบาทมาบ้างเนี่ยหรือเรื่องอายตนะหรือเรื่องอริยสัจสี่มาบ้างเมื่อเกิดในพรหมโลกแล้วโยม และเมื่อบำเพ็ญฌานสมาธิในพรหมโลกต่ออีกสมาธิ สมาธินี่ก็อาจจะชำระล้างกิเลส ให้ได้หมด นะแล้วก็ได้บรรลุธรรมสูงสุดและเมื่อสิ้นอายุขัยจากพรหมนั้นแล้วก็อาจจะนิพพานในพรหมโลกได้เลย นี่คือกรรมอย่างหนึ่งที่มีผลดีกว่าปุญญาภิสังขารในข้อแรก ฉะนั้นญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมทั้งละทั้งหลายโอ้สามทุ่มห้าสิบแปดนะ จากที่พระอาจารย์พูดมาทั้งหมดนี้เด้อโยมเด้อสรุปให้เข้าใจง่ายๆว่าการที่เราจะมีชีวิตเป็นไปเช่นใดนั้น ขึ้นอยู่กับกรรมที่เราทำไว้ จะเป็นตัวกำหนด นะฮะถ้าเราอยากเกิดเป็นมนุษย์อีกโยมหรือเกิดเป็นเทวดาในสวรรค์โยมต้องทำบุญกุศลไว้มากๆถ้าต้องการอยากจะ เป็นสัตว์เดรัจฉานหรือเกิดในนรกนะ หรือเกิดเป็นเปรต ก็ต้องทำบาปมากๆหรือฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมากๆเข้าไว้จะได้ไปเกิดในนรก แต่ถ้าต้องการชำระกิเลสออกจากจิตให้หมดจดคืออยากจะเกิดในพรหมโลก โยมก็ต้องทำสมาธิมากๆกรรมเหล่านี้ก็จะสั่งการให้เราเป็นไปตามนั้นดังนั้นโยมผู้ที่กำหนดชะตาชีวิตของของเราไม่ใช่คนอื่นไกลเลยโยมก็คือตัวเราแต่ละคนนั่นแหละเป็นผู้กำหนด นะไม่ใช่พระผู้เป็นเจ้าที่ไหนชีวิตของคนเราทั้งหลายนั้น มียาวนานยิ่งกว่าโลกที่เราอาศัยอยู่ณบัดนี้ พวกเราได้เคยเกิดเป็นสัตว์มาทุกชนิดแล้ว พวกเราแต่ละคนล้วนเคยตกนรกมาแล้วทั้งนั้น ล้วนเคยเกิดเป็นเทวดามาแล้วทั้งนั้นแต่ในปัจจุบันนี้โยมก็มีชีวิตเท่าที่มองเห็นอยู่ณตอนนี้ ความรุ่งเรืองในอดีตก็มองไม่เห็น ความระทมทุกข์แล้วก็มองไม่เห็น เพราะการมองไม่เห็นนี่เองโยม บางคนจึงไม่เชื่อว่าชาติหน้ามีจริงอดีตชาติมีจริงเพียงเพราะอ้างว่ามองไม่เห็น นั่นเอง ฉะนั้นก็ฝากให้ญาติโยมสาธุชนได้เป็นข้อคิดเด้อ นะฮะ อย่าประมาทเด้ เกิดเป็นมนุษย์แล้วเกิดในภพภูมิที่เรียกว่าสุคติแล้ว เราอย่าประมาทอย่าเผลอไปทำบาปกรรมอีกเดี๋ยวเราจะตกลงไปต่ำกว่านั้นนะโยมนะ ฉะนั้นคนเราเกิดมาแตกต่างกันก็เป็นเพราะว่ากรรมมันเป็นตัวลิขิต เกิดมาจนในชาตินี้ชาติที่แล้วให้ทานมาน้อยทำบุญมาน้อยเมื่อเรารู้อย่างนี้เราก็ต้องทำบุญมากๆตามกำลังทรัพย์เต็มกำลังศรัทธาไม่ให้เดือดร้อนตนเองไม่ให้เดือดร้อนคนอื่น นะฮะ แล้วประการต่อมาก็คือคนเราเกิดมาสวยหล่อต่างกันก็เป็นเพราะรักษาศีลมาไม่เท่ากันมาไม่เหมือนกัน คนเราเกิดมาฉลาดแตกต่างกันนั่นก็เป็นเพราะว่าเราปฏิบัติธรรมมาไม่ เหมือนกันนั่นเองฉะนั้นก็ ฝากให้ญาติโยมญาติธรรมของเราได้ฟังเอาไว้ เพียงแค่นี้นะโยมเนาะ ก็คงจะเอาไว้เพียงแค่นี้แหละนะโยมเนาะก็คงจะ ไม่ได้พาญาติโยมได้แผ่เมตตาครอบจักรวาล คงจะไม่ได้พาญาติโยมได้กราบลาพระหรอก นะฮะเวลามีน้อยใช้สอยให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะฉะนั้นก็แจ้งให้โยมได้ทราบวันพรุ่งนี้จนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดพระอาจารย์อาจจะไม่ได้เข้ารายการเพราะจะเดินทางไปต่างประเทศนะโยมนะพาญาติธรรมประมาณสิบเจ็ดท่าน ในการไปที่ประเทศเวียดนาม นะฮะ กลับมานั่นแหละโยมถึงจะได้เข้ารายการถึงจะได้พูดธรรมะให้เราท่านทั้งหลายได้ฟัง ในขณะที่พระอาจารย์ไม่ได้เข้ารายการก็อย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งหายอย่าเพิ่งลืมพระอาจารย์ด้วยโยมเด้อ เดี๋ยวกลับมาเข้ารายการแน่นอนนะครับและวันที่ยี่สิบเก้าใครที่อยากจะไปร่วมแสดงความยินดีกับพระอาจารย์ก็ไปนะโยมนะ อยู่ใกล้ๆนั้นอยู่กรุงเทพก็สามารถในการที่จะไปได้พิกัดก็คือวัดทองนพคุณนะโยมนะอยู่คลองสาน นะ คลองสานนี่อยู่ฝั่งธนหรือเปล่าไม่ทราบนะโยมนะเพราะไม่ใช่เด็กเทพเป็นเด็กบ้านนอก <laughs> นะฮะอ่ะก็คงจะเอาไว้เพียงแค่นี้แหละนะครับ อนุโมทนาบุญขอบคุณกับญาติโยมญาติธรรมทุกท่านทุกคน ที่ได้เสียสละเวลาในการมาฟังธรรมะ พร้อมทั้งได้ร่วมกันกดไลค์กดแชร์ร่วมกันเผยแผ่ธรรมไปด้วยกัน ขอผลบุญที่ทำนี้หรือความดีที่ทำในครั้งไหน ให้ทุกท่านปราศจากทุกโศกโรคภัย จิตแจ่มใสร่มเย็นเป็นสุขกินไม่ไหว ใช้ไม่หมดอดไม่มีได้เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีถูกลอตเตอรี่ ด้วยกันทุกท่านทุกคนทุกประการเทอญสา